สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาบุกครัว
ครัวอย่าง
ว่าพี่นัททำอะไรกินครับวันนี้
ไม่ค่อยหาเจ้าอยู่ก็เจอ
แค่นั้นแหละสะใจ
ผัดขี้เมาไง ไม่ใช่ว่าผัดกินผัดขี้เมาไม่ใช่บอ เบียร์งงใช่ไหมทำไมต้องลวกมาม่าใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องลวกมาม่าเดี๋ยวทำให้ดู
มันต้องแห้งๆในผัดขี้เมานะ
แห้งเนี่ย ใครทำให้เจ้าดู
เออมันจะรอดูเดี๋ยวก็ว่าอยู่ทำไมไม่ต้อง แต่เบียร์ทำนะไม่จะลวกก่อน ก็จะมีพริกหยวกมีถั่ว
ลวก ลวกทำไม อันนี้สูตรพี่นัทมีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปค่ะ
หมูมาแล้วใส่น้ำมันเพิ่ม
นิดหน่อย
อันนี้คือรวนหมูก่อน
รวนหมูกับพริก มาม่าเนี่ยใส่ทีหลังรู้ไหม
อืม
หอมยัง
หอมแล้ว
ให้มันหอมก่อน ใส่ไข่ของเจ้าสูตรเจ้าใส่ไข่ไหม
ไม่
ใส่ค่อยใส่ไข่
ทำผัดขี้เมาบ่ใส่ไข่ได้ไง
นะไม่ใส่ไข่มันจะแซ่บบ่
บ่
เออ
โอ้เอา
ลองดู แล้วเจ้าจะติดใจ
อืม บ่
จะให้เอื้อยทำให้กินอีก หาไข่
แต่เบียร์ไม่ได้กินนานนะผัดมาม่านะ
นานแค่ไหนละ
นานนานนานมากเลย
นานนานใช่ไหม
ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี่ยังไม่เคย กินเลย
เจ้าใครว่า
2ปีได้พี่
ใครบอกว่าผัดมาม่าไม่ได้กิน เจ้ากินประจำกับค่อยเนี่ย
แต่สั่งซื้ออะไรกินอยู่สั่งในร้านอาหารมาเคยกินอยู่ แต่ว่าน่าจะปีหนึ่งแล้วที่ไม่ได้ค่อยได้กิน มันก็ต้องใส่แน่นๆเลย พวกอย่างเฮียนะเพื่อนมึงเลย
ใช่
เอาลงสักพักหน่อยเลย
เดี๋ยวดิ ใจเย็น
ก็ปรุงในกระทะก็ได้
บอถนัด
มีค่าซ้ำกัน
บ่มีค่าทำกัน มันคือเทคนิค ในการทำ
เอา น้ำตาล
นะ
บัวเฮียใส่หูแก๊สมาเลย
เฮีย
อืม
เจ้ากินน้ำตาล ใส่ไป
อืม เดี๋ยวผักมันก็ยุบ
ใช่ผักมันยุบ
อืม
ให้ผัดไปก่อน ผักยุบเราก็ใส่มาม่า ใส่ทีหลัง มันก็จะแห้งเจ้างงใช่ไหม เดี๋ยวมันจะแห้ง
มา
เอาผักมันยุบก่อน
อืม
ถึงไหมล่ะ
เร่งไฟแล้วครับตอนนี้
เลงมันยก ใส่ไปตอนนี้เลยก็ได้เอากี่อันมาม่า
คนละอัน
สี่อันที่เหี่ยวด้วย
อืม
ยืด หาอันเนี้ยใส่
อืม
แถม
นี่
เจ้าดูนะทำไมมันจะแห้ง มาดูเรื่อยเด้อ ว่าต้องลวกเด้อวันหลังทำนี่เด้อ
แต่เบียร์จะแช่น้ำให้แบบเป็นพอมันเปื่อยๆออกมานะ
มันบ่แซ่บอันนั้นเส้นมันจะเละไปเลยเด้อเบียร์
บ่ บ่
เออเส้นมันจะนิ่มหนักเข้าไปอีกเพราะเจ้าผัดไอ้เนี่ยมัน
ไม่เราไม่ต้องให้มันสุกเด้ให้แบบให้มันแบบ แต่ออกจากกันอ่ะนะ
เออลองดูนี่เดี๋ยวมันก็จะแตกออกจากกันให้เจ้าเห็น มันต้องใช้เวลานะน้องนะ ทำให้เจ้าดู ใส่น้ำไปหน่อยก็ได้เพราะเดี๋ยวมันก็แห้ง
เพราะ
เข้าใจปะ
แต่ข้างล่างน้ำมันไหลเนี่ย
เออนิดเดียว ไม่หลายดอกพอมันดูดก็
อืมเอาสูตรให้สูตรมันเอา
สูตรใครสูตรมัน
อืม
สูตรเอื้ออย่างนี้ด้วย
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่มันก็จะแห้ง ใส่บ่ อุ้ย เบียร์เอามา
บอกว่าตัวนั้นแหละมาใส่นะ
มันเลอะมันเลอะ
โอ้ไม่เลย
กลัวไม่เลอะ สักพักมันจะเป็นมาม่า
ทำต้มมาม่าเนี่ย
ว่าต้ม แล้วเจ้ากินเจ้าก็บอกว่ามันจะผัด ผักมันก็จะนิ่มไปในตัว มันจะผัด แล้วก็ใส่ไข่ลงไป กำลังงงใช่ไหม มันจะแห้งไหมว่ามันจะเป็นไงบ้างเห็นว่ามาม่าเริ่มไม่นี่แล้ว ผัด แล้วใส่ไข่ลงไปมันจะนัว
อืม ไข่มีรสชาตินัวมั้ง
ไข่มีรสชาตินัว อยากกินว่ะ ใส่น้ำตาลอีกไหมแห้งแล้วเห็นบ่
อืม
เอง โอ้ค่อยชอบหวาน คนมันกินหวาน ใช่ไหม
อืม ใบกะเพราสุดท้ายป่ะ
ใบกะเพราสุดท้าย ใส่ลงไป เพิ่มความนัว อย่างนี้ อ้าว FC ดูเด้อ เสร็จแล้วเด้อ
อืม
แห้งแล้ว อย่างเนี้ยเดี๋ยวเลย
ใบกะเพรา
เดี๋ยว ใส่เพิ่มสีสัน ให้มันแห้งก่อน ลองให้ชิมดู มันต้องใช้เวลาในการทำให้มันแห้ง มันจะแห้งเหมือนผัด เข้าใจบ่ จะให้ยุให้ใส่ใบกะเพรา เห็นยังสีสันมันจะเป็นเงี้ย
กระชายใช่ไหมกระชาย
บอใส่กระชาย
บอก
เอาไอ้นั่นอีกบอไข่ก็พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วมันนั้นแล้ว
เห็นบอเส้นมันจะพอดี แห้งแล้วบอไม่มีน้ำ นะกะเพรา
พอมาแล้วทุกคน
ใส่แล้ว ใส่ไป
อืม
เอาจานมา คนละวงเสร็จแล้ว แค่นี้เบียร์เอ้ย
อืม
ง่ายไหม ไม่ต้องไปต้มด้วย
อืม
ลองชิมดิรสชาติเอาปิดแก๊สก่อน
คนก่อน ใบกะเพรายังไม่กระจายเลย
เอาไป หมด กะเพรา
ควรตรวจเลย
ฟันตรวจลองกินดูที่ฟันตรวจหาถ้วยน้อยๆให้ก่อนนะ ต้องให้ชิม
เสร็จแล้วทุกคน
แล้ว แห้งไหม
เออแห้งอยู่
แห้งไหม
มันใส่ไข่ไว้ทีหลังไงไข่ดูดน้ำเส้นก็ดูดน้ำ
อ่ะลอง มา FC ดูหน้ามันเดี๋ยวดูหน้าเบียร์
ครั้งแรกครับมาม่าฝีมือพี่นัทครั้งแรก
เออ โอเค เป็นไง ฮอนมา
เดี๋ยว
ฮอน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 
เข้มไหมเนี่ย
เค็ม
แต่ก็ได้อยู่
เอาน้ำตาลใส่อีก
ถ้ากินแล้วกับไม่น้ำตาลพอแล้ว
นะ
อืม
กำลังวิเคราะห์กำลังฮะ
อ่ะพี่ลอง พี่ลองชิมดูก่อน
ชิมมันขาดอะไร
มันเค็ม
มันเค็มน้ำตาลไง
แต่เค็มไม่เยอะ มันก็ได้อยู่ตะเกียบข้าวได้เลย
น้ำตาล
น้ำตาลอีกว่ะมันจะเบาหวานมาเลย
เพราะว่าพอดีแล้วนะ
อืมได้แล้ว มาแล้วกินกับผักกันพอดีเลย
กินกับผักเนี่ยอร่อยแล้ว
โอเคโอเคทุกคนอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนผัดมาม่าแต่เช้าเลยนะครับครั้งแรกที่เบียร์ได้กินฝีมือพี่นัทนะครับมาม่านะครับ
ผัดมาม่า เส้นมันไม่
โอเคครับ
นี่